สวัสดีครับ ผมชื่อไนท์ทิติพงษ์ระเบียบนะครับ ปัจจุบันเป็นตากล้องอิสระนะครับ แล้วก็เป็น graphic designer ด้วยครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าผมรู้จักกับคลินิกดรกรเอสเธติกเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จากการศึกษาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้พบว่าคุณหมอแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยก็ยังมีใบการันตีที่ทำให้ผมมั่นใจได้ว่าที่นี่นะครับจะปลอดภัยแล้วก็จะทำออกมาได้อย่างที่ผมอยากจะได้นะครับสำหรับผมนะครับก็มีการทำจมูกกับดรกรนะครับ แล้วก็มีฉีดไขมันนะครับเพื่อที่จะเติมให้หน้ามาดูเด็กลงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของการเติมวิตามินต่างๆนะครับกับทางคลินิกนะครับ สำหรับจมูกของผมนะครับเป็นจมูกแบบ open นะฮะซึ่งคุณหมอนะครับได้ทำการเปิดขึ้นไปแล้วก็ทำการใส่ silicone นะครับเฉพาะตรงบริเวณที่เป็นสันจมูกนะครับแล้วก็รองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหูนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการเติม fat graft เข้ามาด้วยนะครับคุณหมอได้ให้ความรู้อย่างนี้ครับว่าการเติม fat graft มันจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็ทรงก็จะสวยขึ้นครับและผมก็ทำการตัดปีกจมูกด้วยนะครับถ้าพูดถึงความประทับใจจากที่คลินิกนะครับก็ผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมประทับใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าที่คลินิกนะครับนอกเหนือจากการทำศัลยกรรมแล้วเนี่ยเขายังให้ความเป็นกันเองกับตัวลูกค้าทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือว่าเป็นลูกค้าคนอื่นนะครับ เท่าที่สังเกตก็คือว่าพนักงานแบบต้อนรับดีมากนะครับแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้คำตอบเวลาที่ผมอยากได้คำตอบนะครับ แล้วก็ทางทีมแพทย์แล้วก็ทางพนักงานเนี่ยให้การต้อนรับดีมากนะครับแล้วก็มีการ follow up ตั้งแต่วันแรกนะครับที่ผมทำศัลยกรรมแล้วก็จนถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังมีการ follow up มีการติดต่อพูดคุยกันนะครับทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยครับสำหรับผมนะครับดรกรเอสเธติกนะครับเป็นมากกว่าคลินิกศัลยกรรมนะครับเวลาที่ผมเข้าไปที่คลินิกเนี่ยทุกคนจะให้การต้อนรับที่ดีมากๆเลยครับและถ้าใครนะครับสนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.drgonaesthetic หรือว่าจะเป็นใน fanpage ของดรกรเอสเธติกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับดรกรเอสเธติกนะครับแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับถ้าเลือกดรกรเอสเธติกสวัสดีครับ